ก็กลับมาแล้วครับกับเอ็มนะครับผม วันนี้ก็เป็นวัน busy busy วันหนึ่งของเอ็มนะครับ วันนี้นะครับขับรถมาที่ Orange County นะครับ ก็ประมาณ สามสิบ สามสิบ สี่สิบ ไมล์ครับจากบ้านนะฮะเพื่อมารับของที่น้าฝากไว้นะฮะ เป็นไอเทมจากเมืองไทยนะครับ เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับดูกัน นี่ฮะ ก็เพิ่งไปที่รีสอร์ทมาฮะ เป็น เป็นรีสอร์ทราคาแพงเลยทีเดียวเชียวนะฮะ หรูมากสวยที่สุดใน world ที่เคยเห็นมานะฮะ อยู่ข้างๆดิสนีย์แลนด์ครับผมนะตอนนี้ผมแกะ ตัวออกแล้ว มีอะไรบ้างทันแทนโอเกงในนะฮะ มีถึงสองถุงด้วยกันเกงใน โอเค สองถุงครับผม จะมีหนังสือ สองเล่มครับ นิทานปีศาจแดงสองเล่ม ซื้อมาใหม่สองเล่มครับ ไม่ไม่ get ครับ อาจจะเป็นคอลเลกชันของน้องนะครับ โอเค ดูซิยังมีอะไรอีกนะฮะ มีเสื้อ ไฮเนเก้นนะครับ นี่ไฮเนเก้นโอเค Lager Beer นะฮะ เป็นเสื้อกล้ามล้วนๆเลยนะฮะ ตัวต่อไปนะฮะนำเสนอมากครับ สิ่งที่น่าภาคภูมิใจมากสำหรับ คนไทยใน แอล เอ นะครับ สิงหะ Lager Beer นะครับ อ๋อ ตัวต่อไปช้างครับผมโอ้โห ขี้เมานะในบ้านนี้ ต่อไป Starbucks ครับอ๋อสำหรับคนชอบดื่มกาแฟนะฮะ ตัวนี้ ขาดไม่ได้จริงๆ ถ้าไม่มีแล้วอ่านหนังสือไม่รู้เรื่องฮะ กระทิงแดงนะฮะ โอ้โหภาษาไทยด้วย ตัวต่อไป โคคาโคล่า นะฮะ ต่อไปเป็นเอ่ออะไรเนี่ยฟันเดคูล่าเรืองแสงแวบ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  กางเกงในยังไม่หมดครับ ยังมีอีกสองนะครับ เป็นสี่แล้วครับ แหมเยอะจริงๆนะฮะเกงในเมืองไทยมันถูกครับ ที่นี่มันแพง ต่อไปเป็นกางเกง เอ่อ จากแก๊สโซลีนนะฮะ พี่สาวซื้อให้นะฮะ สีเทาหนึ่งตัว แล้วก็เป็น สีน้ำเงินเข้มๆอีกหนึ่งตัวนะครับ คิดว่าใน กระเป๋าคงหมดแล้วบอเป๋ ฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านอาหารชื่อโคโค่นะครับ เป็นร้านอาหารสไตล์อเมริกันนะครับผมก็ นะฮะกำลังสั่งอาหารมาครับ รอสักครู่ครับ คิดว่าใช้เวลาไม่นานนะฮะ เป็นสเต็ก เป็นชื่ออะไรนะ San Diego Steak something like that นะฮะ โอเค เดี๋ยว สักครู่ครับ ผมขอเก็บของแป๊บหนึ่ง บอกตามตรงว่ากางเกงในถูกมากครับ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทที่เมืองไทยก็ ห้าเหรียญนะฮะ ได้ทั้งสามตัว ที่นี่ห้าเหรียญยังได้ไม่ถึงตัวหนึ่งเลยฮะ ต้องขอบคุณกับกางเกงสวยๆนะครับ จากแก๊สโซลีนหรือ จากคุณตี้ตี้ทองอนันต์นะครับ กางเกงสวยมากครับ แต่ยังไม่ได้ลองใส่เลยฮะ เดี๋ยวไว้ลองใส่แล้วจะโชว์นะครับผม ไซส์อะไรเนี่ย ไซส์ โอ้โห เก็บเก็บ เสียดายนะครับที่เอ่อ เอ่อ Body Slam เอ่อคอนเสิร์ต Body Slam นั่งเล่นนะฮะ ไม่ได้มากับชุดนี้ด้วย อยากดูมากๆเลย พอดี pre-order ไปแล้วเขาส่งไม่ทันครับ Thank you, sir.
Anything else for you right now?
Uh, I think
Anything else?
yeah, that's it. Thank you so much. มาดูกันว่า หน้าตาของ San Diego Steak จะเป็นยังไงนะครับ โอ้โห สวยไหมนะครับ นี่ครับที่เห็นนี่คือเป็นเห็ดนะฮะ ราดอยู่บนสเต็กนะครับผม นะตรงนี้เป็นมันบดครับผม มันบดกับเห็ดเช่นเคยครับผม โอเค อันนี้ก็เป็นผักต้มนะฮะ มีแค่นั้นครับผมสิบเหรียญ สิบเหรียญกว่านะครับ ก็ประมาณสามร้อยกว่าบาทนะครับ ยังไม่รวม tax รวมทิปนะครับก็ สิบห้าบาทสิบ ห้าก็ สี่ร้อยห้าสิบชิวๆจอกๆทุกๆนะครับผมต้องขอตัวไปซัดก่อนนะครับ แล้วจะขับรถกลับบ้านแล้วฮะ สี่สิบไมล์เท่านั้นเองครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ